วันนี้มี feel อยากกินอาหารเกาหลีแบบ feel เต็นท์แดงอะไรอย่างเงี้ยขับรถหายนะจนเข้ามาในโครงการซีเต็นนิ่งอะแกมาเจอกับเต็นท์แดงน่าจะเป็นอาหารเกาหลีน่าสนใจดีค่ะเข้าไปเลยเขาจะชื่อว่าร้านไก่เก่านะฮะแกเป็นเต็นท์แดงๆแบบนี้เลยก็คือมี
ขับ เลย
feel อยู่นะมาช่วงบ่ายๆนะฮะแกคนไม่เยอะเลยแต่ว่าเดลิเวอรี่เนี่ยเยอะมากไม่รอช้าสแกนสั่งอาหารเลยนะคะแกอาหารก็จะเป็นอาหารเกาหลีทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นจับแชร์กิมจิไก่ทอดนี่ก็สั่งมานะคะแกคู่กับหัวไชเท้าดองก็คืออร่อยมากไม่พลาดสั่งจาจามายอมมากินด้วยนะแกเห็นซีเกาหลีเนี่ยเขากินกันบ่อยมากไข่ตุ๋นแบบร้อนๆชีสยืดๆแบบนี้แล้วแกก็คือสั่งมาด้วยนะคะน่ากินสุดๆอาหารเนี่ยรอไม่นานนะแกแป๊บเดียวก็มาเสิร์ฟครบแล้วค่ะแกคนจาจามายอนก่อนเลยอย่างแรกจะบอกว่าน่ากินมากๆร้อนๆเลยไก่ทอดนิกสั่งมาเป็นไซส์
นี่นะ มาก จิ กิน ค่ะ สุด ไก่
L นะคะแกจะได้ทั้งหมด 10 ชิ้นเริ่มมาเป็นซอสเผ็ดกับ garlic มาเริ่มกินกันเริ่มที่จาจามายอนกันเลยจะบอกว่าอร่อยมากเลยแกซอสเข้มข้นเราชอบเส้นอะแกมันจะมีความหนึบนุ่มเหนียวไข่ตุ๋นก็คือต้องกินร้อนๆถึงจะฟินนะคะแกไข่ตุ๋นนุ่มๆกินกับชีสนะแกก็คือมันๆนัวๆอร่อยมากข้าวผัดกิมจิก็คืออร่อยเลยค่ะกิมจิมีความเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆกินกับหมูสามชั้นนุ่มๆอร่อยมากเลยค่ะมาถึงตาไก่ทอดของเราบ้างจะบอกว่าเขาทอดมาได้ดีมากเลยขนาดเคลือบซอสยังมีความกรอบอะแกแล้วแบบไม่หืนอะไรเลยชอบซอส
ค่ะ ค่ะ ยิ่ง ค่ะ ขนาด นิก
hot อะแกมันจะเหมือนมาม่าเกาหลีคูณ2มีความเผ็ดสะใจดีนี่กินไก่ต้องแบบนี้นะคะแกแทะยันคอห้ามเหลือส่วนนี้จะเป็นซอส
นี่ เหรอ
garlic นะคะแกซอสแบบเยิ้มๆฉ่ำๆแบบนี้เลยแกน่ากินมากๆซอส
มาก
garlic ทำมาได้ดีมากแกมันจะมีความหอมกระเทียมแบบหอมอะไรไม่รู้ว่าอร่อยมากเลยร้านอาหารเกาหลีในโคราชก็ไม่ค่อยจะเยอะเลยแกได้ลองร้านนี้ก็คืออร่อยเลยนะแกใครอยากกินอาหารเกาหลีมากินร้านนี้ได้นะคะสนุกบ๊ายบาย
เลย